สวัสดีครับ
ช่วยหน่อย
วันนี้นะครับเป็นวันที่ 14 ใช่ไหมคะน้องฟิล
ใช่ค่ะนั่นก็คือเป็นวันสงกรานต์นะคะแล้วฟิล์มนะคะจะลุยกับพ่อค่ะ ลุยเปียค่ะดูเราพร้อมค่ะ
ทำไมอะแล้วทำไมแม่พี่ฟิล์มไม่ไปอะคะ
เขาดูหนังกันเขาบอกไม่อยากเปียกขี้เกียจสระผมอยากนั่งตากแอร์
เราไปดูได้ไปดูคนขี้เกียจได้ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะทำเป็นขี้เกียจไปได้นะน้องฟิลเนาะไปดูนะเขาทำอะไรกันอยู่
นี่นะคะคือคนขี้เกียจ
ไปสงกรานต์
อะไร ไม่เอา
ฉีดเลยไหมน้องฟิล
เอามา
นอนนอน
นี่เขาทำอะไรกันแม่กับลูกคู่นี้
ดูหนัง
นอนดูหนัง
โอ้นิสัยสงกรานต์เปิดแอร์นอนดูหนังอยู่บ้าน
ใช่แดดมันร้อนไง
ใช่ สงกรานต์ในนี้คือเปิด
ไปเถอะน้องฟิวไม่มีใครรักเราเราไปหาคนรักเราข้างหน้าดีกว่า
เธอเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำแค่นั้นมันก็เย็นนะแม่ปิดแอร์แล้วไปเล่นสงกรานต์ดีกว่า
มานอนดูหนังกันไปเถอะฟิวอย่าไปใส่ใจเลยคนแก่
ไปว้ายคนแก่
ไปวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปกับน้องฟิวนะใช้มอไซค์เมื่อวานนี้ไปรถใหญ่เนาะค่อนข้างจะลำบากวันนี้มอไซค์ดีกว่านะน้องฟิวนะ
ใช่นี่เรามีสองอันมีอันเล็กเป็นอันสำรองอันนี้อันหลัก
อันนั้นของน้องฟิวอันไหนของพ่อคะนี
อันเนี้ย
่ โอ้ยพี่ฟิล์มอยู่บ้านครับ จ้า นี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้เยี่ยม เหรอ บ๊ายบายเพื่อนกันแล้ว ครับ <laughs> ไปขอบคุณครับ แท็กหน่อยแท็กหน่อยเรา เย้ <laughs> บ๊ายบาย ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพ่อกับน้องฟิวนะก็ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์นะโดยการใช้มอไซค์นะครับตะเวนยิงกันไปเรื่อยเลย
ค่ะ ต้อง
วันนี้สนุกไหมฮะ
สนุกค่ะกินน้ำเย็น
ใช่
หนาว
แต่พรุ่งนี้พวกเราไม่เล่นแล้วนะพรุ่งนี้เราจะพักผ่อนแล้วนะครับผมนะ
ใช่ เราก็จะนอนตื่นสาย
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะคะน้องฟิวขอพ่อขอลาไปกันนะคะ
บาย